สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gun&thegang รู้สึกใครเรามาเป็นคนครอบครัวที่แข็งแกร่งที่สุด วันนี้ มาถึงยุค สมัยนั้นเลย ว่ามันมีของเล่นชิ้นหนึ่ง มันคือนี่เลย อันนี้เราเก็บไว้อยู่ เม็ดปอกแปะเนี่ยใครๆเล่นนะ เขาจะเล่นกันอย่างนี้เลย เนี่ย ที่มันโดนน้ำแล้วมันจะไปแปะอ่ะนี่แหละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นให้ดูเลย เรามีเยอะมากวันนี้ โอเค ถ้าไม่รอช้ากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยมา ดังนั้นเรามาดูกันเลย โอเคทุกคน ตอนนี้นะคะ เราพร้อมแล้วมา เดี๋ยวเราจะใส่เปาะแปะลงไปเลย อ่ะให้กล้องตัวนี้เห็นด้วย นี่ อ่าแล้วก็จะใส่เม็ด ปอกแปะนะ นี่นะเราจะใส่เม็ดปอกแปะเลย โคตรเยอะ แล้วบอกเลยนะเราเก็บเยอะมาก เราจะมีทั้งหมดสามกล้องนะ ให้คนจับตาไว้ดีกล้องไหนกล้องได้ จับตัวดูกล้องที่สามก็ได้นะเพราะกล้องที่สามถ่ายใกล้สุด แต่เวลาเราเล่นแล้วอย่าเข้าไปใกล้เพราะว่าเวลามันแปะใส่ ตัวเนี่ยมันจะเจ็บ โอเค เราจะไม่เล่นข้างนอกเล่นในเล่นใน ประตูนี่แหละ เออ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว โอ้โหจะโดนจะโดนจะโดน อืม โอเค โอเคทุกคน พร้อมแล้วนะฮะ อุ้ยกล้องตัวนี้ดับไปแล้ว โอเค หนึ่งสอง สามเออเจอแล้วมันดีนี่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 โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ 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 อุ้ยแป๊กเลยอ่ะ มีไหมอ่ะ ไม่แน่ใจนะว่ามันมีอยู่ไหม มันจะมีอยู่ มันน่าจะมีแล้วมั้ง โอเคหมดแล้ว โอเคทุกคน หมดแล้วนะฮะ ก็ ดูสภาพตอนนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โห เดี๋ยวเรา ให้ไปดูภาพ ที่เราถ่ายไว้ดีกว่าหนึ่งสองสามเออเดินไปมันนี้นี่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 โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ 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 อุ้ยแป๊กเลยอ่ะ มีไหมอ่ะ ไม่แน่ใจนะว่ามันมีอยู่ไหม มันจะมีอยู่ มันน่าจะมีแล้วมั้ง โอเคหมดแล้ว โอเค หนึ่งสอง สามเออเดินไปตรงนี้นี่นี่นี่โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ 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 อุ้ยแป๊กเลยอ่ะ มีไหมอ่ะ ไม่แน่ใจนะว่ามันมีอยู่ไหม มันจะมีอยู่ มันน่าจะมีแล้วมั้ง โอเคหมดแล้ว